Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ร็อกในเวลากับผม Mr.Morgan มาสอนเทคนิคการตีคอร์ดสไตล์บลูใครๆก็ชอบเล่นบลูนะครับโดยเฉพาะนักกีตาร์ร็อกเนี่ยบลูเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะมาดูว่าบลูเขาตีคอร์ดกันยังไง ไม่ต้องเยอะเยอะนะครับ เริ่มต้นด้วยคอร์ด E นะฮะสมมติว่าเล่นในคีย์ E นะครับ หรือว่า E7 ก็ได้ นะครับ เวลาตีคอร์ดลองดู ลองดูง่ายๆก่อนนะครับ สมมติว่าไม่ต้องจับคอร์ดแล้วบลูเนี่ยเป็นดนตรีที่คนผิวดำนะครับทางฝั่งตะวันตกเขาเล่นกัน ฉะนั้นเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นไปเรื่อยครับ เหมือนเพลงฉ่อยอะไรบ้านเรานี่แหละนะครับ เพลงอีแซวก็เป็นเพลงพื้นบ้านของเขานั่นเอง เวลาเขาเล่นเขาก็จะพูดถึงเรื่องป่าเขาลำเนาไพรธรรมชาติ แรงงานเรื่องเซ็กเรื่องการกดขี่หรือเรื่องธรรมชาตินะครับ เรื่องการใช้ชีวิตของเขาว่างั้นนะคนดำเขาจะพูดเรื่องพวกนี้มา ฉะนั้นบลูก็จะกำเนิดมาจากตรงนั้นนะครับ เหมือนเมื่อวันนี้ไปทำงานเหนื่อยมากเลย ไปอยู่ในไร่ข้าวโพดนะครับ ไปอยู่ในไร่กาแฟ เจอแม่สาวน้อยคนงามอะไรก็ว่าไปก็พูดพร่ำแล้วก็เหมือนเกี้ยวพาราณสีกันก็มี หรือว่า เบื่อเจ้านาย เจ้านายใช้แรงงานเยอะอะไรอย่างนี้ เบื่อแต่ไม่รู้จะเป็นไง ไม่รู้จะทำไง ก็ต้องทนต่อไป ทนเข้าไป ก็เป็นการพร่ำเพ้อพรรณนาไป ฉะนั้น วิธีการจังหวะก็มาจากเสียงดนตรีธรรมชาติ เสียงลมพัด เสียงไก่ขัน เสียงรถไฟ เสียงอะไรต่างๆ ชิกกระชัก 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 อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นบลูมาจากตรงนี้ ทีนี้ที่เราคุ้นๆเช่น ทีนี้เรามาดูการตีคอร์ด จึกจัก จึงจึก จึก จริงๆก็คือ ขึ้นลงธรรมดานะครับ ทีนี้จับคอร์ดเข้าไป ไอตอนที่ปุ๊บเนี่ยคือคอร์ดเนี่ยจะไม่ให้มีเสียงก็คือให้มันบอดๆนะครับ นิ้วด้านนี้ก็ยกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <coughs> ยกขึ้นมา เป็นการอุดเสียงไว้ไม่ให้มันดัง หรือจะใช้สันมือตรงนี้ก็ได้นะ ทีนี้ถ้าเบื้องต้นง่ายๆเลยก็ตีลงอย่างเดียวก่อน ตึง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 ดึงตึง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 ตึงตึงดึง ครั้งแรกดังครั้งที่สอง เงียบ นะฮะดีสองครั้งครั้งแรก ครั้งหลังนี่คืออุดสายไว้ จะไม่ดัง เล่นอย่างนี้ทั้งคืนนะฮะเล่นได้ทั้งวัน <laughs> บลูเนี่ยก็เป็นการเล่นกัน improvise กันไปเรื่อยๆก็ อยากให้เป็นบลูก็ใส่คอร์ดที่เป็นเซเว่นขึ้นไปนะเช่น E เนี่ย ก็ใส่ E7 A ใส่ A7 B ก็เป็น B7 พอเป็น7เนี่ยสำเนียงมันจะออกไปทางบลูเลยนะครับโน้ตตัวที่7อ่ะทบทวนการตีคอร์ดกันหน่อยไปตึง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  ครั้งแรกดัง ครั้งที่สอง เบื้องต้นนะครับ อยากจะเล่นบลูได้ก็ต้องไปศึกษาต้นตำรับที่มาของเขาว่าบลูมันเกิดขึ้นจากอะไรจะเข้าใจอารมณ์ของเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Mr.Morgan ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย